สุชาติลาออกกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐไปอยู่กับบิ๊กตู่หลังมีข่าวเตรียมซบรวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคพลังประชารัฐว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสสชลบุรีและผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคและทางพรรคได้แจ้งคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้พ้นจากการเป็นผู้อำนวยการพรรคทางนี้การลาออกจากกรรมการบริหารพรรคของนายสุชาติเป็นการลาออกหลังมีกระแสข่าวไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติและหลังจากโพสต์เฟซบุ๊กนักเลงเมืองชล ลุงตู่ปกป้องดูแลผมมาตลอดระยะเวลาเกือบสามปีจะทิ้งลุงตู่ไปคนเดียวผมจะเอาหน้ากลับมาบ้านได้อย่างไรเสียชื่อคนชลบุรีหมดสิครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ยอมรับว่าตนได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคและผอ.พรรคพลังประชารัฐจริงโดยในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนตนได้เข้าไปที่มูลนิธิป่ารอยต่อเพื่อกราบลาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเนื่องจากตนได้แสดงจุดยืนที่จะไปกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดังนั้นต้องลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคถอยออกมาเพื่อให้พรรคพลังประชารัฐหาบุคคลที่พร้อมเข้ามาทำงานสำคัญเพื่อให้พรรคเติบโตต่อไปได้ผมรักและเคารพลุงป้อมท่านเมตตาผมมาโดยตลอดซึ่งท่านรับทราบเหตุผลอีกทางพรรคพลังประชารัฐทำให้ผมได้เติบโตทางการเมืองแต่ผมก็มีภารกิจเหตุผลที่ต้องไปกับลุงตู่นายสุชาติกล่าวฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ